ครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ตลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนผ้าดิสเบรกหลังในตระกูลนะครับ cbr Sonic นะครับเวฟ หนึ่งสองห้า อาร์ เวฟ หนึ่งสองห้า เอ็กซ์ นะครับ Yamaha เอ็กซ์ วัน อาร์ นะครับแล้วก็ Exciter นะครับเพื่อนๆนะครับซึ่งนะครับรถที่กล่าวมาแล้วก็อีกหลายๆรุ่นที่ลืมไปไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับก็คือเป็นพื้นฐานนะครับระบบเบรกหลังนะครับปั๊มเบรกหลังนะครับรวมไปจนถึงตัวผ้าเบรกนะครับเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับการที่เราทำการถอดล้อหลังของรถกลุ่มนี้ออกมานะครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนโซ่สเตอร์เปลี่ยนยางเปลี่ยนลูกปืนล้อหรือว่าถอดซ่อมปั๊มเบรกนะครับเปลี่ยนผ้าเบรกก็แล้วแต่นะครับมันมักจะมีปัญหาตามหลังมาเสมอนะครับซึ่งนะครับรถที่เป็นดิสเบรกนั้นนะครับจะมีปัญหาตามหลังมาแทบจะทุกคันนะครับ ยิ่งรถเก่าเท่าไหร่นะครับปัญหาตามหลังมาก็จะยิ่งเยอะตามมานะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับในเคสนี้รถโซนิกคันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่มีอายุนานแล้วนะครับดูได้จากคลิปที่ผ่านมาในขั้นตอนของการถอดคาลิปเปอร์ยังถอดยากขนาดนั้นนะครับ ทีนี้นะครับการที่เรานะครับจะประกอบเบรกเข้าไปนั้นนะครับมันจะมีปัญหาตามหลังมาดังต่อไปนี้ให้เพื่อนๆเข้าไปชมเนื้อหาได้เลยครับครับทุกครั้งที่เราทำการถอดรถที่เป็นดิสเบรกหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับทุกครั้งที่เราทำการถอดนะครับ เวลาที่เราประกอบกลับเข้าไปนั้นนะครับเราจะเอาจานดิสเบรกสวมเข้ากับผ้าเบรกไม่ได้นะครับดังนั้นนะครับ เพื่อนๆช่างทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนช่างเองนะครับหรือว่าบุคคลทั่วไปลูกค้าทั่วไปนะครับ จำเป็นนะครับจะต้องทำการดันลูกสูบเบรกเข้าสู่กระบอกหรือว่านะครับขยายผ้าเบรกออกนะครับให้เกิดช่องว่างเพื่อที่เราจะได้ทำการนะครับเอาจานดิสเบรกสอดเข้าไประหว่างผ้าเบรกอย่างที่เพื่อนๆเห็นในขณะนี้นะครับการที่เรานะครับดันลูกสูบเบรกกลับเข้าสู่กระบอกนั้นนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เรานะครับประกอบล้อเข้าไปเสร็จสับเรียบร้อยสิ่งที่เราจะพลาดไม่ได้สิ่งที่เราจะลืมไม่ได้นั่นก็คือการย้ำเบรกนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ว่านะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็เกิดมาจากการย้ำการย้ำเบรกนี่แหละนะครับเพราะว่านะครับรถที่เก่ามานะครับผ้าอ่าไม่ใช่ผ้าเบรกสินะครับ ปั๊มดิสเบรกนะครับมันเก่านะครับเวลาเรากดย้ำนะครับจะทำให้ผ้าอาจะทำให้ อ่าปั๊มเบรกของเรานะครับ หรือว่าลูกสูบปั๊มเบรกของเรามันค้างนะครับ ทีนี้พอมันค้างแล้วนะครับอ่าเราเบรกเบรกมันจะจมนะครับ เราเบรกนะครับ เราย้ำนะครับ น้ำมันเบรกมันก็จะไม่มาที่ปั๊มหลังนะครับเพื่อนๆนะครับ มันก็จะเกิดเป็นปัญหาตามหลังมานะครับ ถ้าลูกค้าเข้าใจเราเขาก็จะบอกว่าเออนะครับ มันเป็นเพราะรถของเรามันเก่า แต่ว่าถ้าท่านถ้าลูกค้าท่านใดไม่เข้าใจงานเข้าเลยนะครับ เขาจะบอกว่าเราทำรถเขาพังนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับในคลิปนี้ผมก็นะครับจะพาเพื่อนๆแล้วไปดูปัญหาที่นะครับมันเกิดขึ้นนะครับ มันเกิดเพราะอะไรนะครับ ภายในปั๊มดิสเบรกเดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ แล้วก็นะครับวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ เอาแบบง่ายๆ เอาแบบพอเข้าใจนะครับ พอประมาณก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆเมื่อเราพูดถึงกรณีนะครับที่ผมบอกว่าหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนผ้าเบรกไปแล้วนะครับ หรือว่าถอดล้อถอดอะไรก็แล้วแต่นะครับ เรามีการง้างผ้าเบรกออกนะครับ ง้างผ้าเบรกออกเพื่อที่จะเอาจานดิสเบรกมาสวมนะครับ ไม่งั้นเราสวมไม่เข้าแน่ๆนะครับ อ่าทีนี้นะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือนะครับ เมื่อเราดันลูกสูบเบรกกลับนะครับ ผ้าเบรกมันอ้านะครับ ทีนี้นะครับการที่เราจะส่งงานเขานะครับ เราก็ต้องย้ำเบรกให้เขาใช่ไหมนะครับ ปัญหามันเกิดขึ้นอยู่ในขั้นตอนของการย้ำเบรกนั่นแหละนะครับ เพื่อนๆมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ อันนี้เป็นปั๊มดิสเบรกหลังของรถทุกรุ่นนะครับ ก็จะมีหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ โดยปกติแล้วสมมุติว่านะครับ สมมุติว่าลูกสูบเบรกลูกสูบเบรกที่อยู่ภายในกระบอกเนี่ยนะครับ มันทำงานมันอยู่ตรงนี้นะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าลูกสูบเบรกมันอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับการที่เราขยายลูกขยายผ้าเบรกออกนะครับ เราต้องอัดอัดหรือว่าดันน้ำมันย้อนกลับไปเพื่อให้ผ้าเบรกกับจานดิสเบรกมันสนิทกันใช่ไหมนะครับในขณะที่เราย้ำนั้นนะครับ เดิมทีลูกสูบมันอยู่ตรงนี้นะครับ พอเราย้ำปั๊บนะครับ พอเรากดลงลึกนะครับยิ่งกดเบรกลงลึกเท่าไหร่นะครับ แกนกระทุ้งเบรกเนี่ยมันก็จะดันลูกสูบเบรกขึ้นไปสูงมากขึ้นนะครับ ยิ่งกดลึกนะครับ มันก็ยิ่งดันเข้ามาเยอะนะครับทีนี้การที่เรากดลูกสูบเบรกเข้ามาเยอะนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราปล่อยขาเบรกเมื่อเราปล่อยขาเบรกปั๊บนะครับลูกสูบเบรกที่อยู่ข้างในมันค้างอยู่ข้างบนเนี่ยมันไม่ยอมดีดกลับนะครับ ลูกสูบเบรกมันค้างอยู่ข้างบนไม่ยอมดีดกลับนะ สาเหตุนะครับมันเกิดมาจากนะครับหนึ่งละ ซีลปั๊มของเรามันบวม นะครับซีลปั๊มมันบวมสองความสกปรกภายในลูกสูบเบรกของเรานะครับอ่าสามนะครับ ลูกสูบเบรกมันเคยทำงานอยู่ประมาณเนี้ยอยู่ประมาณเนี้ยนิดเดียวเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงอยู่ประมาณนิดเดียวเนี่ยนะครับจุดที่เราเหยียบเบรกอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยลูกสูบเบรกมันเคลื่อนที่นิดนึงเนี่ย นะครับจุดนี้มันสึกหรอไปแล้วนะครับมันก็เลยหลวมมันก็เลยเด้งอยู่ในจังหวะนี้นะครับ แล้วก็มีน้ำมันจากปั๊มเบรกหลังดันย้อนกลับมาด้วยแต่ทีนี้นะครับลูกสูบเบรกนะครับที่เรากดเข้าไปนะครับมันเลยตำแหน่งที่เราที่มันอยู่ทุกวันเนี่ยมันเลยตำแหน่งที่เราใช้งานนะครับพอมันเลยขึ้นมาปั๊บข้างบนมันไม่สึกไง นะครับข้างบนมันไม่ได้เสียดสีกันมันไม่สึกไปบวกกับความสกปรกของกระบอกนะครับความสกปรกภายในกระบอกนะครับทำให้ลูกสูบเบรกของเรามันติดค้างนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับการที่เราจะย้ำเบรกนั้นนะครับการที่เราจะย้ำเบรกนั้นนะครับ อ่าให้ย้ำเบาๆย้ำอย่าย้ำลึกย้ำเบาๆค่อยๆย้ำหลายๆครั้งเอานะครับถ้าไปกดปั๊บลงไปทีเดียวลูกสูบเบรกมันกระทุ้งขึ้นไปข้างบนมันค้างอยู่นะครับมันไม่ดีดกลับทีนี้มันจะกลายเป็นเบรกจมแล้วก็ไล่ลงไม่ได้นะครับอ่าพอนะครับเราเจอปัญหานี้นะครับเบื้องต้นเลยนะครับวิธีการแก้ไขปัญหาก็คือให้เพื่อนๆทำการคลายน็อตข้างบนเนี่ย นะครับคลายน็อตเบอร์สิบสองข้างบนคลายแล้วก็ยกสายออกนะครับแล้วก็ใช้นะครับอ่าประแจ L หกเหลี่ยมหรืออะไรก็ได้ดันนะครับดันลูกสูบเบรกมันกลับลงไป นะครับ ในขณะที่เราดันลูกสูบเบรกกลับลงไปเนี่ยนะครับเราก็ลองย้ำนะครับย้ำดูนะครับย้ำ ย้ำย้ำย้ำดูว่าไอ้ลูกสูบเบรกของเรามันเด้งขึ้นเด้งลงไหมถ้าหากว่ามันยังไม่เด้งขึ้นเด้งลงเราก็กดตรงนี้ไว้นะครับกดดันไว้นะครับ อ่าเอาเหล็กกระทุ้งนะครับเอาเหล็กกระทุ้งดันไว้แล้วเราก็ย้ำนะครับย้ำขึ้นมาแล้วมันก็จะ ดันกลับย้ำย้ำย้ำแล้วก็นะครับเช็คดูด้วยว่ามันเด้งกลับไหมนะครับเราก็ต้องดันไว้อย่างนี้ตลอดเวลานะครับในขณะที่เราย้ำนะครับ ย้ำจนกว่ามันจะลื่นนะครับมันลื่นเมื่อไหร่เราก็พอแค่นั้นแหละนะครับเพื่อนๆแล้วก็ประกอบกลับนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆหลังจากที่เราทำลูกสูบเบรกให้มันลื่นแล้วนะครับไม่ติดแล้วนะครับแล้วก็ทำการประกอบกลับเข้าไปนั่นแหละนะครับเพื่อนๆขันน็อตเบอร์สิบสองยึดสายเบรกเข้าไปแล้วเราก็ทำการย้ำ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 แบบนี้นะครับขณะที่เราทำการย้ำเบรกอยู่นั้นก็ให้เช็คระดับน้ำมันในกระป๋องน้ำมันเบรกด้วยอย่าให้ขาดระบบนะ นี่เราก็จะย้ำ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 แบบนี้นะครับแล้วเราก็จะไล่ลมออกน็อตเบอร์สิบสองนะครับยึดสายเบรกก่อนนะครับ นี่น็อตเบอร์สิบสองนะครับนี่เวลาเราจะไล่ลมเบรกเราก็ย้ำให้ตึงแล้วก็กดแช่ไว้นะครับอ่าเมื่อเราปล่อยน็อตเบอร์สิบสองแล้วนะครับเราก็ทำการล็อกนะครับให้แน่นก่อนที่เราจะทำการย้ำอีกนะครับเราจะทำการไล่ลมออกปั๊มบนนะครับ สองถึงสาม ครั้งหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับก็คือไล่ออกน็อตเบอร์สิบสองที่ปั๊มบนนี่แหละนะครับอ่านะครับต่อไปนะครับเราก็นะครับทำการย้ำย้ำย้ำเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราจะไปทำการไล่ออกที่ ปั๊มเบรกหลังนะครับเพื่อนๆโดยเหมือนเดิมเลยนะครับย้ำย้ำย้ำเนี่ยนะครับสังเกตการย้ำนะครับ พอย้ำให้ตึงปั๊บนะครับนี่นะครับย้ำให้ตึงกดแช่ไว้แล้วก็ไปคลายน็อตเบอร์แปดไล่ลมออกที่ปั๊มดิสเบรกหลังนะครับเราจะทำแบบนี้นะครับจนกว่าเบรกจะตึงแล้วก็สูงขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับก็ในคลิปนี้นะครับนี่แหละนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับ รถที่เป็นดิสเบรกหลังนะครับดังนั้นใครที่ทำการถอดล้อหลังออกนะครับ ได้ทำการถ่างผ้าเบรกเขานะครับก่อนที่จะประกอบล้อนะครับเวลาเรามาย้ำเบรกเนี่ยนะครับอย่าย้ำอย่าย้ำลึกนะครับย้ำเบาๆนะครับอย่ากดลงไปเยอะลึกนะครับถ้ากดลงไปลึกมันจะเกิดปัญหาลูกสูบเบรกค้างนะครับแล้วก็จะทำให้เบรกจมเบรกไม่อยู่ไล่ลมไม่ได้นะครับขี้เกียจมารื้อมาซ่อมมาทำนะครับเพื่อนๆดังนั้นก็เอานะครับรถคันนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ